สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาอัปเดตโรงช่างนะครับ ฝ่าย service บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ ไม่ได้โพสต์หลายวันนะครับ วันหยุดครับ แล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยอ่ะวันนี้ผมพามาชมทีเดียวสัก 4-5 คันดีกว่า รถตู้ที่จอดอยู่โรงช่างรอปรับสภาพอยู่ อันนี้เป็นสภาพเดิมๆเข้าใหม่แค่ล้างน้ำเปล่านะครับ คันนี้จะเป็น Toyota Commuter ปี 16 นะครับ รถหน่วยงานปลดประจำการ คันนี้ปี 16 เดี๋ยวผมดูทะเบียนนิดนึงนะครับ ทะเบียน 7221 คันนี้ปี 16 739,000 เลขไมล์อยู่ประมาณ 170,000นะครับ ได้ล้อแม็กเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แม็กเท่จริงนะครับ คันนี้ถอดเบาะไปหนุนอยู่นะครับ ถอดเบาะไปหนุน สวัสดีเช้าวันตรุษจีนนะครับ คันนี้ได้เบาะ VIP นะครับ3แถว9นั่ง สภาพนี้ต้องบอกเลยว่าสวยเดิม คันนี้สวยเดิมเลย 739,000 ใครมีงบประมาณจำกัดคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ได้ล้นๆเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 750,000 760,000 เลยนะครับอ่ะมาดูในคันต่อไปแบบเร็วๆนะครับ คันต่อไปคันนี้ฮส1673ไมล์แสนเดียว 749,000 ปี 16.17 คันนี้เป็นรถหน่วยงานของ กรมทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์ปลดประจำการ คันเนี้ยต้องบอกเลยว่าส่วนตัวชอบนะครับ ชอบเบาะมัน เบาะได้เบาะใหญ่สีดำทำความสะอาดง่าย มีล้อแม็กให้ครบๆเลย ปี 16.17 ทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์ปลดประจำการนะครับ เป็นของกรมนะครับที่เขาเช่าใช้ปลดประจำการคันนี้สภาพสวยเดิมเลย ต้องบอกเลยว่านี่ปรับสภาพให้เสร็จหมดแล้วนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับ ตัวด้านข้างเนี่ยครับลวดลายของเขารอยโค้งมนของตัวซุ้มล้อนะครับ ภายในตัวซุ้มล้อเคลือบกันสนิมให้ครบๆนะครับล้อแม็กเงาแวบๆแบบนี้นะครับ ได้ยางนะครับคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยปี 21 นะครับ ยางนี่สภาพโห ดูจากดอกยางนี้ใช้ได้อีก 3-4 ปีแน่นอนนะครับ ซุ้มล้อคมๆแบบนี้ ติดฟิล์มมืดตึ๊ดเลยครับคันนี้อ่ะ ดูภายในนะครับ ภายในคันนี้ นี่ได้เบาะนะครับ ปกติเนี่ยเบาะด้านหน้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำเบาะใหญ่กัน นะครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยของกรมทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์เนี่ยได้เบาะใหญ่ด้วยนะครับ ได้เบาะใหญ่ทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับ3แถว9ที่นั่ง มีเก๊ะสตูให้ครบเลยนี่เก๊ะสตูสีดำเข้ากับตัวรถนะครับ ด้านบนก็สะอาดสะอาดนะครับ ไม่ได้มีรอยดำรอยขีดข่วนใดอย่างใด นะครับ มีปูพรมกระดุมให้แล้วคันนี้ นี่เบาะ3แถว9นั่ง ใครกำลังสนใจนะ Toyota Commuter สเปคเนี่ย น่าจะเหลือแค่3คันนะครับ 749,000 16.17 นะครับ ได้ล้อแม็กนะครับของกรมทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์ปลดประจำการล็อตนี้เหลือ3คันนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าไมล์น้อยสุดจะ120,000นะครับ ถ้าทะลุ120,000ไปนี่มันจะเป็น170,000 180,000เลยนะครับ ใครมาก่อนจองก่อนได้ไมล์น้อยนะครับ ราคาเท่ากันอ่ะราคาเท่ากันแต่ไมล์น้อยกว่าตั้ง 6-7 หมื่นนะครับ เป็นผมก็ต้องรีบจองนะครับ เอาคันไมล์น้อยก่อนนะครับ คันนั้นนี่ยังไม่ได้ดูข้อมูลนะครับ เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานนะครับ เราก็ถอดล้อล้างนะครับ เช็คเบรกเช็คผ้าเบรกอะไรให้มันครบนะครับเช็คช่วงล่างนะครับ โอเคมาคันต่อไปดีกว่า อ่ะแถมออโต้นะครับแต่คันนี้ลูกค้าผมจองแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับจองคันนี้ไปนะครับเกียร์ออโต้สีขาวล็อตของ กระทรวงสาธารณสุขกับตันซีดนะครับเกียร์ออโต้849,000เกียร์ออโต้ตอนพี่ๆสนใจนะผมมี3คันนะครับแต่ว่าไมล์น้อยสุดตอนนี้รู้สึกจะน่า180,000 190,000เลยนะครับคันนั้นจะ815,000แล้วถูกสุดเกียร์ออโต้ปี17ก็คือ785,000นะครับสนใจทักไลน์เข้ามา ID PK152 หรือโทร 0659513374 คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอนะครับเบาะสวยนะครับคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ ปรับสภาพใกล้เสร็จแล้ว 90% แล้ว ป1166 คันนี้ Toyota Commuter 3.0 ปี16เลขไมล์ 100,000 กับอีก 1,000 ไมล์พอดีพอดีนะครับไม่เยอะไม่น้อย 101,000 ปี16ได้เบาะสวยด้วย สวยยังไงเดี๋ยวเราไปชม ภายในกันนะครับ <coughs> นี่ได้เบาะ VIP โซฟาใหญ่ๆดูดิครับ หนุนหนาขนาดนี้ครับนั่งไม่สบายได้ยังไงครับ นี่สบายๆเลยนะครับนั่งสบายๆใหญ่ๆแบบนี้ นี่มีจอกลางลำโพงอะไรให้ครบเลยนะครับมีจอกลางให้แล้วแอร์ลาวนี่ก็ข้างบนนี่ก็สะอาดสะอาดเลยนะครับเปิดไฟทิ้งไว้ด้วยผมเปิดเองเมื่อกี้นะครับอันนี้เกียร์ manual 5 speed นะครับเลขไมล์แสนเดียว เลขไมล์แสนเดียวครับคันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อ 0659513374 ใครกำลังมองหา commuter ครับไมล์น้อยมีจอกลางลำโพง ด้านบนติดให้แล้วนะครับแบบนี้ 749,000 ไมล์น้อยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนมันจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 760,000 แต่เราขาย 740,000นะครับ749สนใจทักไลน์เข้ามาได้เลยใครอยากได้เบาะแบบนี้นะครับเบาะใหญ่ๆนั่งสบายๆนุ่มๆแบบนี้ นี่ ด้านหน้าเป็นเบาะหัวตัดแบบนี้นะครับ มีจอกลางด้วยนี่แบบนี้เลย นี่มีจอกลางพร้อมเลยนะครับแนะนำนะครับคันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับออโต้มีนะครับ3คันทักไลน์มาได้นะครับอยากได้ไมล์แสนสองแสนทักมาได้ไมล์น้อยหมดเลยครับลูกค้าผมรับไปแล้วนะครับคันไมล์น้อย พี่ท่านไหนสนใจรถตู้นะครับสเปคอื่น ม่งน้อยม่งใหญ่ นะครับทักไลน์เข้ามาได้เดี๋ยวผมจัดเดี๋ยวผมหาให้นะครับนี่ได้ล้อแม็กเท่ๆแล้วคันนี้ สนใจรถตู้โทร 0659513374 นะครับ16 17 18 มีครบ18 มีเข้ามาใหม่3คัน ของกสทชนะครับรถเก่าเหมือนกับรถเก่าเลยแต่ไมล์มันประมาณ 70,000 ถึง 90,000 859,000 ได้เบาะใหญ่มี Navigator นะครับจอกลางนะครับมีจอ Android ให้ล็อตนั้นก็มีนะครับทยอยเข้ามานะครับทักไลน์เข้ามาถ้าไม่ทักเนี่ย ผมจะอัปเดตให้พี่ๆไม่ได้บางทีรถเข้ามาใหม่สภาพดิบๆยังไม่เข้าร้านเนี่ย ผมก็ส่งไลน์ให้ลูกค้าผมชมแล้วบางครั้งเขาจองกลางอากาศรถยังไม่เข้าร้านนะครับ สำหรับพวกเกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual สวยๆไมล์น้อยๆไมล์หมื่นเดียวอะไรเงี้ย เขาจองกันกลางอากาศนะครับแบบจองแบบยังไม่เข้าร้านเลย เลยแนะนำให้พี่ๆโทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาผมจะได้ส่งข่าวสารได้เร็วขึ้นนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับพามาชมโรงช่างนะครับรถตู้ประมาณสัก6-7 คันเนี่ย ครับสนใจทักไลน์มานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถตู้เข้าใหม่นะครับอัปเดตข่าวสารกันนะครับทางไลน์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ